ราศีกันย์ ดวงชะตาเดือนมกราคม หยิบเงินจับทอง ดวงเศรษฐี สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีแฟนๆรายการของทางช่องคืนวันโกนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์จะเป็นการทำนายทายทักดวงชะตา ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งถือว่าภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งหากจะพูดย้อนถึงดวงชะตาในช่วงที่ผ่านมานั้น ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ต้องบอกเลยว่าในเมื่อก่อนนั้นก็อยู่ภายใต้ร่มเงาของดาวมฤตยูและราหูมาโดยตลอด นั่นจึงทำให้ชาวราศีกันย์พบเจอกับปัญหาติดขัดพบเจอกับอุปสรรคต่างๆนานา ทำอะไรก็เหมือนจะดี ทำอะไรก็เหมือนจะง่าย แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะล้มเหลว ต้องกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ในตอนนี้มีการเปลี่ยนพุทธศักราชเป็นการเริ่มต้นปี ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลุดพ้นจากร่มเงาของมฤตยูและราหู นั่นจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์เปลี่ยนแปลงกลับทิศกลับทาง จากที่อยู่ท้ายๆจมบ๊วยกลับกลายมาเป็นราศีม้ามืด เป็นราศีตัวเต็งที่ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาแรงมาเป็นอันดับหนึ่งในห้าของราศีที่มีดวงชะตาดีที่สุดในช่วงต้นปีกันเลยทีเดียว สำหรับบางราศีนั้นก็จะดีในด้านการงาน บางราศีก็จะเด่นในเรื่องการเงิน หรือแม้แต่บางราศีก็เรียกว่าโดดเด่นชูหน้าชูตาในเรื่องของความรักกันเลยทีเดียว แต่สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ถือว่าดีแบบครอบคลุมทุกอย่าง และยิ่งภายในเดือนมกราคมมีดาวใหญ่โคจรย้ายราศีปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ล้วนแล้วแต่ให้คุณให้พลัง เสริมดวงชะตากับชาวราศีกันย์ จนทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้น มีดวงชะตาที่พุ่งแรงอย่างมากในช่วงนี้ หากจะพูดถึงการงาน งานของชาวราศีกันย์นับตั้งแต่เข้าสู่ช่วงปีใหม่มานี้ ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์จะต้องมีความรับผิดชอบที่เกี่ยวกับงานเพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์จะเป็นคำสั่งของหัวหน้า หรือผู้บังคับบัญชา เป็นงานที่จะต้องมีการกำหนดเวลาจำกัดเวลา หรือกำหนดวันส่งงาน ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ควรทำงานอย่างรอบคอบ พยายามอย่าให้เกิดข้อผิดพลาด เพราะในตำแหน่งที่ชาวราศีกันย์อยู่นั้น จะมีคนที่คอยเบียดคอยสอดแทรกชาวราศีกันย์อยู่ งานของชาวราศีกันย์ที่เกี่ยวกับการว่าจ้างไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกร งานโชว์ต่างๆ งานอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ความสามารถ ก็จะเริ่มมีคิวงานติดต่อเพิ่มเข้ามามากมาย วันทำงานจากนี้ไปก็จะมีวันทำงานมากกว่าวันหยุด ชาวราศีกันย์ควรที่จะหาผู้ช่วย หากชาวราศีกันย์ทำเองทั้งหมด ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์จะทำให้งานหลุดได้ หรืออาจจะล้มป่วย ทำให้เสียงานเสียการได้ สำหรับชาวราศีกันย์ที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขับรถขึ้นเหนือล่องใต้ หลังจากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคม งานก็จะมีมาหาชาวราศีกันย์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งการขับรถเป็นเวลานานหรือการเดินทางในระยะเวลาไกลๆ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์เดินทางด้วยความระมัดระวัง พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสอบยานพาหนะให้อยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์อยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง ซึ่งการงานของชาวราศีกันย์หากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคม ชาวราศีกันย์จะทำงานมากกว่าวันหยุด เรียกว่าวันพักผ่อนมีหาเวลาน้อยมาก แต่ชาวราศีกันย์ก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า หากชาวราศีกันย์ท่านใด ต้องการที่จะวางรากฐาน ต้องการที่จะมีเงินเก็บ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี เป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีกันย์ได้เลย สำหรับการเงินของชาวราศีกันย์ หากจะย้อนถึงการเงินในช่วงที่ผ่านมา อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินหมุนเงินไม่ทัน จำเป็นต้องหยิบยืม หรือจำเป็นต้องกู้เงิน ทำให้หลายคนเป็นหนี้เป็นสินกับตัวบุคคล หรือเป็นหนี้เป็นสินกับบัตรเครดิตต่างๆ ที่ผ่านมางานที่ชาวราศีกันย์ทำเป็นประจำ ผลตอบแทนอาจจะได้น้อย ได้ผลตอบแทนที่ไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่มี หากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคม หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเปลี่ยน ทำให้ชาวราศีกันย์มีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา ชาวราศีกันย์มีดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะการเงิน ชาวราศีกันจะได้เงินจากสามสิ่งนี้หากผ่านพ้นในช่วงกลางเดือนมกราคมไปแล้วนั่นก็คือ หนึ่ง ชาวราศีกันจะได้เงินจากงานที่มีเข้ามาหาชาวราศีกันอย่างต่อเนื่อง สอง ชาวราศีกันจะได้เงินก้อนจากการปิดการขายสินค้าบางอย่าง ที่รอการปิดการขายอยู่ และมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนหรือทรัพย์สมบัติจะได้รับการโอนถ่ายย้ายโอนทรัพย์สินทางมรดกจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย สาม ชาวราศีกันจะได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ แต่ทุกอย่างจะเกิดจากการไม่ตั้งใจ หรือเกิดจากความบังเอิญ ซึ่งในปีนี้การเงินของชาวราศีกัน จากนี้ไปถือว่ามีการเงินที่ดีอย่างมาก เรียกได้ว่ามีการเงินดีกว่าในช่วงปีที่ผ่านมา สำหรับโชคลาภโชคลาภของชาวราศีกันนั้น ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีโชคบ้างแต่ก็ไม่บ่อยนัก หรือบางครั้งก็เฉียดไปเฉียดมา แต่เข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคม ดวงชะตาด้านโชคลาภจะได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวใหญ่มีการโคจรเคลื่อนย้าย นั่นจึงส่งผลกับดวงชะตาด้านโชคของชาวราศีกันอย่างมาก ชาวราศีกันยังจะได้รับผลบุญเก่าเข้ามาพร้อมๆกันในช่วงนี้ หรือที่เราเรียกกันว่า ประตูบุญเปิดดวงจะขึ้น ซึ่งโชคลาภของชาวราศีกันจะเกิดจากความบังเอิญความไม่ตั้งใจ หรือแม้แต่เกิดจากลางสังหรณ์ ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ หากชาวราศีกันประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากชาวราศีกันได้เงินรางวัล ก็ควรที่จะแบ่งบางส่วนไปทำทาน เพื่อจะเป็นการต่อบุญต่อโชค จะได้มีโชคตลอดปีและตลอดไป สำหรับด้านความรักของชาวราศีกันในช่วงนี้ ชาวราศีกันท่านไหนที่โสด ก็ขอให้รอไปอีกสักระยะ มีเกณฑ์มีโอกาสสูงที่ชาวราศีกันจะพบเจอคนที่ตรงใจ พบเจอคนที่ตรงสเปค ชาวราศีกันก็มีความหวังมีลุ้นในการที่จะเข้าไปหา แต่จริงๆแล้ว ชาวราศีกันนั้นจะเจอรักแท้หรือจะมีคนที่หวังดีนั้น ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นบ่งบอกว่าจะเป็นคนที่ใกล้ตัว บ่งบอกว่าจะเป็นคนที่ชาวราศีกันมองข้าม หรือที่เราเรียกกันว่าเส้นผมบังภูเขานั่นเอง ก็ขอให้ชาวราศีกันลองเปิดใจ มองรอบๆตัว มีเกณฑ์มีโอกาสที่ชาวราศีกันจะพบเจอรักแท้ เรียกได้ว่าชาวราศีกันไม่ต้องไปวิ่งตามหารักแท้ที่ไหน ก็ขอให้ชาวราศีกันเปิดใจมองคนรอบข้าง เพราะมีเกณฑ์มีโอกาสสูงที่ชาวราศีกันจะพบรักแท้ รักในแบบผู้ใหญ่ รักที่มีเหตุผล เรียกได้ว่าหากคบกันดูใจกัน มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะสมหวังในการใช้ชีวิตคู่ ก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีกันย์ให้พบกับรักแท้ในเร็ววัน สำหรับด้านสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกันย์ในช่วงต้นเดือนมกราคม ชาวราศีกันย์ต้องระวังการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นการล้มป่วยการเจ็บป่วยจากโรคระบาดประจำท้องถิ่น การล้มป่วยจากโรคระบาดประจำฤดูกาลต่างๆ หรือแม้แต่อาการเจ็บ ยอก อาการปวด ซึ่งมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมกราคมนี้ มีเกณฑ์จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับกระดูก ไม่ว่าจะเป็นกระดูกแตก กระดูกซ้น กระดูกหัก หรือแม้แต่อาการยอกต่างๆ ยอกหลัง ยอกเอว ยอกสะโพก มีเกณฑ์มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงนี้บ่อยกว่าปกติ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี สำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงต้นปี ชาวราศีกันย์ควรที่จะทำบุญตักบาตร ทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ เปิดรับพลังงานดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต สอง ทุกครั้งที่ชาวราศีกันย์ทำบุญตักบาตร ชาวราศีกันย์อย่าได้ลืมการกรวดน้ำการแผ่เมตตา ซึ่งการกรวดน้ำการแผ่เมตตาให้บรรพบุรุษ ให้เจ้ากรรมนายเวร ก็ถือว่าเป็นการอโหสิกรรม ไม่จองเวรกัน เจ้ากรรมนายเวรจะได้เปิดทางให้ชาวราศีกันย์นั้นทำมาหากินคล่องตัว ไม่มีอุปสรรคมากีดขวาง สาม ชาวราศีกันย์ในช่วงต้นปี ชาวราศีกันย์ควรที่จะไปไหว้องค์พระประธาน และปิดทองพระปางประจำวันเกิด เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และเกิดความเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาของชีวิต ซึ่งการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือน ในมือถือของท่านได้ทันทีครับ ก่อนจบคลิปก็ขออวยพร สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกันย์ ขอชาวราศีกันย์ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ร่ำรวยสมปรารถนากันทุกท่าน และชาวราศีกันย์ท่านใด พร้อมจะรับพลังงานดีๆ พร้อมจะรับความร่ำรวย ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์คำว่า ต่อจากนี้ไป มือซ้ายจะหยิบเงิน ต่อจากนี้ไปมือขวาจะหยิบทอง เงินที่กองอยู่ตรงหน้าจะเป็นของชาวราศีกัน รวย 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 เพื่อให้ดวงจิตของชาวราศีกันผูกกับพลังงานดีๆที่ล่องลอยอยู่รอบตัว ก็ขอให้ชาวราศีกันร่ำรวยกันทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ